พี่น้องน้องไปล่นยางปลาหมึกกระรองก็เมือกกล้วยแล้วก็กุ้งกุ้งกุ้งไล่เสือแล้วก็หอยนั่นเอประเนียนเตอ้พี่น้องอาหารทะเลม้หนิน้องไล่นเลียงหอยทะเลกุ้งไล่เสือ มึกกระดองแล้วก็มึกกล่วยว้าตอนนี้กันว <laughs> เอาสบายดีพี่น้อง <laughs> มามือนี้น้องประนีประนอมเรียกอยีกแล้วพี่น้องมาว่า,าเสียงเหรียกันพูดจะเป็นมึกอย่างนี้มึกกระดองพี่น้องมึกกล่วยมักก,ก,กี้หอยก็มีก,กินได้เลยมักกี้หอยนี่กุ้งบอ่อลายยางพี่น้องลวยยิลิตเอาเลยและชี่เหมืองเบมือง,งแก้วเพลิน โพี Circuit, uno, <c oughs> oh ่น้ำแจวเหรอเอาเอาเด้อติดเบิ่องนี้คุกับผูจักสิกินสิกิณมาได้ก่อนกุ้งสมัยใหญ่ด้ยใครจะว่ากุ้กตัวใหญ่ข่ัยนี่พวกเขาไม่ได้กระไรดอกกล่องพี่น้องมอยากเบิ่งมาได้หนาอยากเรียงยินแต่เสียงคือสิอยากเบิ่งแต่ลานผิดเลยเนาะโอ้ เรื่อสิทเดี๋ยวทำอะไรแข่งม้านพี่หน่อ <c oughs> โอ้ยอดน,อน้องเป็นนิเลียงเป็นมาน้าน,นี่แ <c oughs> ะไรมันเนี่ยยอดไรหกินจะไ้เนี่ยซี่ก็รลุดบอก บิ้ลเสีวลยเนานะเบิ้งโอ้พี่น้องโอเนื้อกุ้งหวานหนวานเนาะหวานปะสำคัญบอกกับตอนเห็นผูบ้บ่าเรื่อกับน้องให้พี่น้องพอเดียวไม่เดียว vào vừa cua vào vào chứ Một hay không? <laughs> <đi> <laughs> Cái này đấy hỏi nè Chắp đường rồi bố, ồ oh, đường rồi nè Bố cứ hỏi bản Hãy subscribe cho kênh không bỏ lỡ อืมครับกินแบบบุบกได้บ่างเหมือนแบบบุบอมีเขามานำได้ยักปั่นคือขาว่าอืมลอยดด้อยมาว หนปลาเมืกีหียหืมม่บอไม่บนี่บ่หมีเอ้าเอามีมาหนิไม่เหม็น่อยวว้าหเนี่ยจริงง่ายงนี่บ่แต่ใส่มีก็ได้ ครับป้องโอ้มึกไข่วนี้พี่น้องมึกกลวยเจา้าเป็นคนกวยนี่ทั้งในเจานา้า,าอัไรไม่ดีสิที่ลัางสา<ๆ>ะอาดโอ้ยบอาดีด้หลัางสะอาดเลยบ่ย้ำมอกมาว่ามีหัวปลาอยู่ไหนอ,อนี๋อืมมึกไข่พี่น้อง ขอขอบใจร้านปนินในลายเปรเี้ยงมาเดี๋ยวพี่น้องเสพเสียเ่ย,ย,ย,ยมเอฟซ <c oughs> <c oughs> ีจะได้โซซับหะมรยาดอปมึกสบายยาปนินแม่นบะบ้าบิ่งวาบมแม่ก็พี่น้องนะเจ้าซื้อปนินมัได้ไรจะไปไ้ายสัปดุก はっ <laughs> <laughs> เนี่ยผมเคยกินเคยกิน มีเขานำจะนอนซจริงจก,กว่านะดืม่มด้วองมนะมง่อยแล้วครับง่ายง่ายห้อยบ้านเขา อ๋อช่องคนผมจะไปเช่าพวกกันป่านี้หืมแข่งปนนี้น้องตัวกูหวานนะ

มีสเปคหมาคนดีคุณสุหมาลุ่เก่ากับใครคนเปเพื่อนหรอกไหมมีสเปคตัวแทนน้ำเล็กนี่ต้องรอเลยมาก่อนระวังคนรอหรืไป่ว่าว่าบ่ใอยนี่ขอจะเป็นคนดีกับพ่อโหลดโอ้ยสาวคนเป็นเพื่อนี่ดีนะต้องเบาดูดีสเตอตัวนี้นะ ป,น,ปนิน,นแหงงงคอยหงหูดิปนินเ <c oughs> เห็นปูบบาเอ,อือกเลยท่นนี่แหงงเห็นนนี่พี่้องอ <c oughs> เห็นปูบาบาบุไร,ร้จะดีเห็นานีนนี่เอ,อือกแล้ว,ลว <c oughs> จิาวไป เห็นปัวบอลรอดิคข็ด <half> ดิกว่จะเห็นพัวพอดีจะเป็นอะไรเดี๋ยวแบบบุปอกเลยพีน้อนี่ก็แบบบุปอกเลยเข้กุปก่อนแล้ว เห็นว่าพ้าก,ก็กินแนื้อในนี้พอกับแม่กินอยู่เส้อีกพ้าหนึ่งนะเพื่อนกระดูกกับเนื้ยอยกนจับผู้ว่าวมาปอกุ่มโอ้ <c oughs> ขวบเ,เรือแห่งสองไอ้หน่อ,องคน จากจยางผูวบว่ามาปอกกุ้งไหพวว่พูดไปอุ้ยตาเนือง <c oughs> <c oughs> จาา้าร้านคนนี้พี่้อกเลยได้มึกไก่เนี่ยมึกกระดองจะมันาใหญ่เฮ้ยหังนวลมันกรอบดีเลย cặp phổi đây bố đây không có cặp phổi đi đây này ừ. lòng thằng ก็ไมว่าพวกเจ้าผัวนี่ตะบ่าวนี่ก็ได้ซอยบ่หรือว,ว่าเอากระดองมาปั้นให้ตะบ่าวนอกพี่น้องให้ซอยได้จ้ะโอ้โหซอยยังเขามาแตง่งเนาะคานว่าเจ้าเป็นร้านผู้ใช้คอยหันแมน่นเจ้าเสี้ยเมีอะไรคอยแต่งบอกกระซอยเนาะพี่น้องนี่จะเอาผัวกระดองที่จอดกระได้ที่ใส่ตะบ่าวซอย <c oughs> จัดงานก็ <c oughs> เ,เพื่อแต่เอาเขาลงโมแพงนะ เปสเปกอาหลวบังอาเขาหงงานไหนตันหนึงเป็นแบบคือสเปกเอาหลดสเปกสเปคปนีเดี๋ยวขาจะบอกเ่ตุ้ยตุ้ยกรึ้นกึ่นวนมีไรายน้อยนึ่งนี่ แล้วก็มีไล่ซักเสียนพระขึ้นมาเ่ยแบบไอ้สุดาว่ายอกว่ยอกว่ยอกไอ้สุดาพี่น้อง <c oughs> ทางนาบาวน,นี่ร้านเอาไพ้ก็ได้ขอแต่ให้ป็กคนที่เลียงพวกโยกุมนาบาาก็ดีใจนั่มไหมน้อพี่น้องเนาะ มาเด้อมาจีบมาเด้อผู้ใด้คิดว่าตัวเองสีเบืองแง่งร้านคนใดแล้วมาจีบมรหลดเอ <c oughs> าเรี่น้นังองเว้ย <c oughs> นี่เน,น,น,น้อจมอะไรมาซองมาซองคำทองเหรอเม่แวยดาวมาสีมาสีเสียงคือมาซอนี่ก็อก นึกินหดชื่อมางอย่างเพื่อนวาเลยะน้องหน้าคือเพิ่มนตอนอาภูบาเขาเอนน้องหน้าน้องหน้ามายูเพื่อนเดี๋ยเพื่อนเดี๋ยป็นจริงดีอะนะไมเสียจริงจีดี๋ะปึ๊บเสก ขึ้นน้องฝนเนี่ยา้องวับเื่อหันเปื่อๆน้าน้าเื่อเหมือนดิม นองหมดนองข้ามยังไงเนีน้องหลากหลาย สีกรบบ็ยังไม่ได้เยลี่ยนไฟไม่ดังวันนี้เางเรื่องจริงก่อนนี่เบกเสียแต่ปานินนี่บุกยางก้มเงินปานินบอกอี่นี้เรล็กที่สุดนี่เห็นมานานแลน้วนี่บริษัทน้ำเงินไหน สเปกอย่างเดียวปี่นินบอกขอกระเสือมันอยู่แน่นอนเลยแม่นบนอกโฆษณะอะ้นแหละแบบได้กระตามมาโรยพี่น,อน,น้องตีอ,อะไรพนะินนี่ยถ้าได้สิฮะอะไรเด็กเสียพี่น้องเด็กเสียเด็กเสียแต่ะเอาเลยพี่น้องกีบอะไรกันพ่น้องปี่นินนี่ขอจะถือใจจะคโรตีรม,มาสอนกับไปน้ำเดี๋ยว เปนสเปกด้อคจริงเน้อถ้าเป็นมาใกะไก่เที่ยวถิ่นก็ไปถ้าสเปคโมซูบมายังเลี่ยวก็พอเลวเอาเบิ้ลมาแต้มมากกว่ามึงเห็นตอข่าวเป็นมั้ยโอ้ได้เบื่อเลยเนาะมึงเห็นตอก่าวเป็นตอนน้ามึงยื่หากวันนี่ยักเอาอยู่เลย เ <laughs> ขาจะเป็นสเปกมาเน,นีน่บนซอเอง <c oughs> อกซอนน้ำยังาเนีบอกเขาจะเป็นสเปกเปเนอาอีกเดียว,ยวยาหากว่าแล้วกู้รงนเกิดเราเป็นของเฮาแหละเพราะมันดีดีสัวมาแหละมันก็นดีคันบุญโมมี่เห็นดีมากกั่สัวคือเก่เาเตา้างขว ว่าสนาขึ้นเลยขินขันวัวไปกินไปมวนผีหลองแสบไปนึ่หอยมาน้ำคมคมบ่บ่ตินมะขึ้นนมี่รสจัดคมไรมึงในในมีกว่นหมวก มึงก็คัดอะไรกับกูพอมึงขึ้นนี่กูมีรสชาติครบหน่อยหนึ่งขึ้นนี่แต่มือนี้บุมีิ๊ะดิสำหรับกูเนี่ยมันขึ้นของบุ๊มมืมนี่คุ้มอยหาบ้าคุ้มแต่บุบกันเลยเนาะเกือบเป็นบวาน่ะมึงขึ้นนี่กูมีครบหนึ่งขึ้นได้รู้สึกตัวเอง ขึ้นไดกับหมวก3 9 0หน่วสุดท้ายเล้พี่น้องเอาบัง้าสุดท้ายบง้ายังไงบัง้ปปอนวับหมดน่ได้เลยพี่น้องเอตี้ผู้ได้มากเลยนี่กดกดหนึ่งเลยผู้ได้มากนอกนี่ก้สองมาเลยประมลนาพ่อประมูลใร้านเพื่อด้ปั้นกระดอน้มัน เอาพี่น้องกล้กินกันสิประมาณนี้เนาะสุดท้ายนี่ก็ขอ,ขอขอบใจะเอฟซีพวกคุณเนาะอย่าลืมกดนไหลก้นแร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องสิมาเห็ดคลิปไปเบิ่งคู่มือคู่มือเนาะถ้าอย่าเห็ดคู่กับร้านอีกก็คอมเมนต์มาบอกเด้อโสดประชองนี่ประมาณ 18, สิบหกปีหันสิบแปดสาวหันสองเพรมันคือมาห่างกันเถอะกันมันหันสองสิบเจ็ดสิบเจ็ดปีแต่มีน้องคันผู้เดียว พันเดียวเลปีหนึ่งนี่ต้องปีอะไรเท่านี้โอ้เอ้าได้กันแน่นเลยจ้ากูกับโบจักคือกันเว้ยหายาโบยากันหมูสู้ออกกูได้ไปเล่นเงินกั้มมาแหละนอพี่น้องเนาะขอขอบใจสบายดีบายบายตัวแรกก็เรื่องของมึงเถอะกูปิดคลิปแล้วน้อนไปหลังเนาะประเด็นเนี่ยมังงม้ามึงมั่งมนะโอ้ยหเนี่มีอะไรมึ่งกันเนาะโห สบายยกร้านมียงอ,อ,อย,ยอ่างเยวแล้วมาจีบมาโหลดเด้อจบไปจ้อง